เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาหดสตรอเบอรี่ ทักทายจักหน่อยจัก 15 นาทีเนาะจ้ะ อันนี้เฮ็ดโรงเรือนสตรอเบอรี่เด้ เดี๋ยวพาไปเบิ่งทางหน้าดีกว่า บ่ฮู้ว่ากล้องสั่นบ่เนาะ บ่ทักทายโดนเด้อพี่น้อง ทักทายแป๊บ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  บ่ฮู้ว่ามีคนเข้ามาบ่ บ่มีก็บ่เป็นหยัง ทักทายจักหน่อย หันไปทางนั้นดีกว่า นี่สตรอเบอรี่เรา เดี๋ยวหดสตรอเบอรี่ก่อนเด้อพี่น้อง อึบ พ่อบ้านก็เก็บสูบมาไว้แล้ว อุ้ย มือคือสั่นล่ะบัดนี้ ขึ้นบ่โดน ขึ้นแป๊บๆ เดี๋ยวก็ลงนะคะ พามาหดสตรอเบอรี่ มื้อนี้บ่ทันได้ออกไปหดอ้อย เราจะขึ้นสัก 15 นาทีก็พอละ เพราะว่ายามแลงบ่มีเวลาขึ้น สวัสดีจ้าน้องรัฐ ขอบคุณนะคะ มื้อนี้บ่ทันได้ออกไปสวนน้องรัฐ บ่ทันได้ออกไปนา อ้าว พี่สุดตัวนี้บ่แม่นน้องรัฐ ขอโทษ ขอโทษค่ะพี่สุด เดี๋ยว อันนี้สตรอเบอรี่ ปลูกไว้ถ้าเก็บกินพี่สุด ขอบคุณนะคะ ชลีดา โอ้ย มื้อนี้เขามาหาแม่ ขอบคุณลูกสาว เดี๋ยวพาย่างไปหาพ่อ พ่อเก็บท่อมาไว้ แต่ว่าแม่บ่ได้ออกไปนำ วินนี่ สวัสดีจ้า แม่นวินนี่บ่เนี่ย อ๋อ แม่น แม่น พ่อกำลังเก็บท่อมาไว้ ผู้น่ะเบิ่งบ่หก <laughs> นั่น ยากนำส่งอีกแล้ว <laughs> พ่อนี่ยากแต่นำส่ง วาสนาคนเหนือ ว่าอยู่ อีหยังนี่ ว่าอยู่น้องรัฐไหน ว่าซั่นว่า <laughs> แม่นผู้ใดเนาะ ลิขิตฟ้าวาสนาคนนี่เนาะ นึกว่าเราแก่ <laughs> แล้วสายตาไม่ดี ว่าซั่น ขอโทษ ขอโทษ เมื่อกี้ทักผิดนะจ๊ะ พี่อ้อย สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า ลูกชมตะวัน เอ้ย บ่แม่น <laughs> บ่แม่นลูกชมตะวัน เพื่อนชม เอ้า มื้อนี้คือปวงปวง มื้อนี้เฮาคือปวงปวงเพื่อน สวัสดีค่ะ ชลีดา ทักทายจากพี่สุดนะคะ ชลีดาบอกว่า พ่อ พ่อ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณพ่อ อันนี้มะขามเทศแม่หน่วยบักใหญ่เด้ ขอบคุณจ้าเพื่อนชม เฮายากอยู่แม่เพื่อน ยากนำมันหดน้ำอ้อยนี่ล่ะ ชลีดาบอกว่าแม่ชม สวัสดีจ้า พี่สุดทักทายจากชมเพื่อนชมจ้า ขอบคุณนะคะพี่อ้อย น้องนิดสวัสดีจ้า ทักทายเพื่อนชมนะคะ เดี๋ยวแม่มาทายพ่อก่อน เออ มื้อคืนแม่ล้างประแจตัว <laughs> ได้ลดอายุว่าซั่นนะ <laughs> แม่นๆอิหยังนี่บ่ทันแล้วบ่แม่ว่าซั่นบ่ทันแล้วลูกมื้อนี้ อันนี้ก็สิเก็บมาส่วนหนึ่งเนาะ คุณสุพจน์สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ น้องแมว น้องแมวก็บอกว่าทักทายแม่อ้อย มื้อนี้น่าจะแล้วเนาะก็สิเก็บอีกชุดหนึ่งอันนี้เก็บมาก่อน อันนี้พอเก็บมาก่อน อันนี้อ้อยเหลือ ว่าจะเอาไปขายอยู่ อ้อยปลูกบ่เบิด นี่ อันนี้ โซดา โซดาลูกมานี่ มาทักทายแม่ชมก่อน <laughs> มาสวัสดีแม่ชมแล้ว พี่ชลิดาก่อน แม่ปลูกบักสตรอเบอรี่วังหันหดสตรอเบอรี่กล่องสั่นบ่มือก็เป็นสั่นๆแหมเพื่อนชม มื้อนี้ยังบ่ทันได้ออกไปพ่อบ้านไปตั้งหดแต่เช้าๆไปตั้งหดอันนั้นไว้เฮาสิขึ้นบ่โดนดอกเพื่อน โซดาขี้ดื้อขี้ฮ้อนว่าซั่นนะ <laughs> อันนี้ตาดำโซดาอยู่ไสล่ะ โซดามามามาสตรอเบอรี่แม่กำลังเป็นหน่วย ชื่อเหมือนหมาที่บ้านพี่เลยโซดาอ๋อติพี่สุด อันนี้มีน้องโซดา หมามู่ แล้วก็น้ำแดงตาดำ มีฮอดโซดาน้ำแดงเด้พี่สุดมานี่อันนี้หมามู่หมามู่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 มานี่มู่บักมู่ขี่โอ่งเด้อลูกฟ้า จับบ่ได้เด้โอ่งคือหยังนี่
เล่นโต
มู่มานี่
เล่นโตไอ้โม่
มาหา แม่ชลิดามาเอาต้อง พ่อยะก็ต้องแม่ชลิดา <coughs> จะบวก <laughs> แล้วน้ำแข็งไปด้วยค่ะมาสั่นนะวาสนาคนเหนือคือไผเนาะลิขิตฟ้าแม่นผู้ใดเนาะขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม เมื่อคืนแม่ล้างประแจเดี๋ยวใส่ไว้ให้ลูกฟ้าก่อนนะว่าจะขึ้นจาก15 นาทีอุ้ยคือโดนแถหัวจะได้5 นาทีหนึ่งแม่สิพายางไปใส่ พี่จอดจนลงจ้าขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่สุดจ้าว่าอันตอนแรกว่าสิไปอันไล่อยู่หม่องปลูกอ้อยหม่องรดน้ำอ้อยพุ่นล่ะพี่สุดแต่ว่าบ่ทันได้ไปพ่อบ้านไปเปิดทิ้งไว้แต่เช้าพู้นก็เลยว่ากะว่าบ่ายๆค่อยสิพากันออกไปรื้อไปเก็บบ่แม่นไปรื้อเพราะว่ามื้ออื่นก็สิได้เดินทางไปเข้าเมืองบุรีรัมย์แม่ว่าสิไปทำมิวสิกอันนั้นอยู่ลูกฟ้าเพิ่งฮอดสำนักงานค่ะแม่อ๋อขอบคุณนะคะขอบคุณลูกสาวเด้อหมูมานี่ลูกบักหมูนี่มันหล่อกว่าหมู่เด้ลูกฟ้าแต่ว่ามันขี้โอ่งมันบ่ให้เราจับมันให้เราจับแต่ยามมันอยากกินขนม ขนาดแม่เลี้ยงมายังจับบ่ได้เด้ นอกจากว่ามื้อใดเพิ่นสิอารมณ์ดี พู้นน่ะเบิ่งท่านอนเพิ่น นอกจากว่ามื้อใดเพิ่นสิอารมณ์ดีเพิ่นค่อยสิมาหยอกเรา แต่ส่วนมากเพิ่นก็สิบ่ค่อยมาสนใจเราดอก หมูอ้วน <laughs> หมูอ้วน หมู มานี่ คุณสุรัชนา สวัสดีค่ะ เผ่าสันเทีย อ่านการ์ตูนหนูนะ กับป้าแจม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสห อ๋อ สุนัชนา อ่านผิดบ่นี่ สุนัชนาเผ่าสันเทีย ขอบคุณนะคะ เมื่อกี้ทักเพิ่นผิดแหม โอ้ย เพิ่นคันอีกแล้วนะ หมาโม่ เดี๋ยวแม่สิพาไปชมสวน มื้อนี้พาเลาะบ้านก่อน โทรศัพท์อ่ะ อันนี้หมากกระท้อนกำลังดกเลยน้องฟ้า น่าโทรมาหรือเปล่า อยู่ในกระเป๋า โอ้ย อยู่เทิงบ้าน เอาไว้เทิงบ้าน ชาร์จบ่ทันได้เอาลงมา อันนี้พี่ชายปลูกไว้เด้นี่ ลูกฟ้า ลูกชายเด้นี่ปลูกไว้ ตอนที่แม่ไปอยู่กาญ แดดฮ้อน แม่นๆ ลูกแดดฮ้อน แม่สิเป็นลมแล้ว นี่ทับทิมสวน สวนหกหก <laughs> หมวกต้อง หมากต้อง แม่น อ้ายปลูกไว้เด้นี่หมากต้อง อันนี้ก็เพิ่นปลูกตอนแม่บ่อยู่นะ ตอนนี้งามแล้ว แม่บ่อยู่เพิ่นว่าอยากปลูกต้นไม้ เพิ่นเอามาปลูกไว้ ใช่จ้า คุณสุนัท สุนัชนาเนาะจ้ะ พี่มิตร สวัสดีค่ะ ขอบมิตรเด้อจ้ะที่เข้ามาส่งกำลังใจ ว่าสิขึ้นบ่โดนดอกพี่มิตร ว่าจะขึ้นจัก 15 นาที สวัสดีครับ ยามเช้าแม่ทา สวัสดีคือกันจ้าพี่มิตร นี่แม่บักขามเทศ มีหน่วยอยู่เด้ หน่วยใหญ่ๆ น่ะ แต่ว่าบ่มัก บ่มักกิน แต่ว่าหวานดีอยู่ สอยบักม่วง <laughs> ให้กินส้มนำแหน่ว่าซั่นนะ ได้ พี่มิตร ดกดกเด้พุ้นน่ะ อันนี้ม่วงน้ำดอกไม้ น้องแมว สวัสดีจ้า พี่มิตร สวัสดีจ้า จากเพื่อนชม ขอบคุณเพื่อนชมนะคะ ช่วงนี้บ่ได้ไปหา เดี๋ยว หดน้ำอ้อยแล้วก่อนเด้อเพื่อน ยากนำอ้อย มื้อคืน มื้อนั้นก็กลับ 3 ทุ่มพุ้นน่ะ บ่แม่นอันได้หดดอก ไปนั่งเฝ้าเครื่อง คันเฮาสิออกไปออกมา เฮาก็ขี้คร้าน สวัสดีครับคุณชมจันทร์ทักทายจากพี่มิตรนะคะ สิพาไปย่างไปเบิ่งหม่องใดล่ะ วาสนาเหนือลิขิต สวัสดีครับคุณชมจันทร์ ชมพระอาทิตย์ ไอ้หนึ่งแม่นบ่นี่ หรือว่าผู้ใดเนาะข้อยทักผิดบ่นี่ อุ้ย อันหมาสิเริ่มเป็นอันนี้อีกแล้วแหมเพื่อนชม เนี่ยมันเริ่มคันๆอีกแล้วเนี่ย ตัวนี้มันมักเป็นแผล ต้องได้เอายามาฉีดอีกแล้วเด้นี่พ่อใหญ่พูด แม่ใหญ่ <laughs> สวัสดีจ้าพ่อใหญ่ มื้อนี้บ่ทันได้ออกไป สวัสดีค่ะ คุณวาสนา ทักทายจากชมจันทร์จ้า มื้อนี้ก็สิแล้ว แต่ว่าพุ่นล่ะสวยๆเขาสิออกไป <coughs> I love you บ่าวเกิดทักทายจากพี่อ้อยนะคะ เป็นไดพี่อ้อย พี่อ้อยไปทายอันบุญผะเหวดทางบ้านพี่อ้อยน่ะอย่างงามเลยเนาะ แต่ว่าทางนี้เพิ่นเฮ็ดแบบ ตามมัน เฮ็ดแค่ว่าเป็นประเพณีซื่อๆแหมเพิ่นบ่มีช้างบ่มีหยังเด้ แดดแรงแต่เช้าเลยวันนี้ แม่นๆค่ะพี่มิตร แดดแรงแต่เช้าเลย สวัสดีค่ะพ่อเกิด <coughs> โอ้ย สวัสดีจ้าสาวอ้อยคนสวย สวัสดีมิสเตอร์เกิดจ้า ลูกฟ้าก็บอกว่า ก็ค่อยสิขึ้นช่วงนี้ขึ้นยามเช้าเพราะว่ายามคืนเมื่อยแหม เฮ็ดงานเมื่อยแล้วบ่มีเวลา แม่อ้อยนี่คืออั่นขยันเกินวัยแท้ว่าซั่น บ่ซั้นก็ต้องเป็นพี่ บ่ซั้นก็เป็นอั่นอ้ายมนต์อุ้ยปุ้ยแท้ๆเลย หรือว่าเป็นไผ เดาไผผิดเนาะนี่เนาะ เพิ่นคือผู้ใดล่ะ <laughs> พี่มิตร <laughs> ชลีดา สวัสดีครับ ทักทายจากพี่มิตรนะคะ ขอบคุณนะคะ อันนั้นโรงเรือนตะกี้เฮ็ดหม่องปลูกผักเนาะ เดี๋ยวนี้สตรอเบอรี่เต็มเลยกำลังออกดอก เกินวัยแท้ว่าซั่นว่าพี่อ้อยว่า โอ้อั่นคุณวาสนาว่า บุญผะเหวดของจังหวัดของน้องสาวถาจัดใหญ่แม่นๆเพราะว่าอั่นบุญผะเหวดอยู่อันนั้นอยู่ร้อยเอ็ดเพิ่นจัดให้เป็นอัน อิหยังล่ะ ตอนกลางคืนพักผ่อนจ้ะแม่ แม่นลูกฟ้าช่วงนี้แม่เมื่อยเลยเพราะว่าทำงานมาแล้วมื้อวานนี่เอาไปจอดไว้บ้านพ่อเกิด เมื่อยทักหมู่บ่ไหวจอดไว้เลย ล้าแรง บ่แม่นพ่อใหญ่มุนนั่นล่ะ แม่นบ่เพื่อนเนาะต้องเป็นอ้ายมุนอุ้ยปุ้ยแน่ๆเลย เพราะว่า <laughs> บ่ฟังดอกลูกฟ้าว่าซั่น เอา ฟังอยู่ คุณอดุลจ้านั่นๆๆอ๋อแสดงว่าเป็นคุณอดุลแม่นบ่ เดี๋ยวๆถามแหน่ อันไอ้มุนอุ้ยปุ้ยกับ คุณอดุลนี่เพิ่นคนเดียวกันบ่หรือว่าเพิ่นคนละคน หรือพี่อ้อย แม่นจ้าน้องถากลางคืนนั่นพี่อ้อยบ่ได้ไปหาจ้านอนหลับ เพิ่นบอกว่าอิหยังเนี่ยสิเดาเฮ็ดหยังวาสนา <laughs> คนเหนือลิขิตฟ้า กันแล้วว่าซั่นว่าโอ๊ยก็อยากรู้เนาะว่าผู้ใด <laughs> เพื่อจะได้เข้าไปส่งกำลังใจ เอ้าคุณอดุลบ่ว่าซั่น เมื่อคืนชมคลิปให้หมดขอบคุณจ้าลูกสาวขอบคุณนะคะ ชมจันจ้าจาก บุญเกิดใจดีจ้า สวัสดีจ้าคุณอดุลอ๋อคุณอดุลจ้าน้องสาว แล้วคุณอดุลกับอันไอ้มุนอุ้ยปุ้ยเป็นคนเดียวกันบ่พี่อ้อย หรือว่าคนละคน <laughs> บ่บอกยากดอกพ่อว่าซั่นเนาะลูกสาวแม่บอกบ่ยาก สวัสดีค่ะพี่วานสวัสดีค่ะ เฮาไปทำภารกิจก่อนเพื่อนโอเคจ้าขอบคุณหลายๆแม่นจ้า แม่นเต๋พ่อใหญ่โอ้ขอบคุณนะคะ สาววันสาววันพี่วันก็บอกว่าสวัสดีทุกบ้านจ้าขอบคุณพี่วันเด้อจ้า คนละคนน้องถาเอาบ่ อ๋อ สวัสดีค่ะพี่วัน ทักทายจากชลีดาเด้อมื้อนี้บ่ได้ออกไปสวนพี่วันพระ ส้ม ว่าสิขึ้นเพราะได้อันนี้เนาะเพราะว่ายามคืนเราบ่มีเวลา เบิ่งเปียงแดดอะร้อนคือหยังนี่มื้อวานแม่เมื่อยหลาย หมู่มานี่หมู่ แต่ว่าอันเก็บมาครึ่งนึงแล้วล่ะอุปกรณ์คุณวันสวัสดีครับขอบคุณนะคะขอบคุณคุณวาสนาคนเหนือลิขิตฟ้าเด้อเพิ่นใจดีใจดียังไม่ว่างชมคลิปให้เลยโอ้ยบ่เป็นหยังพี่วันน้องก็ยังไม่ว่างเข้าไปหาพี่วันเลย มัวแต่ยุ่งกับอันรดน้ำอ้อยอยู่แม่พี่วัน เดี๋ยวก็ แล้วแล้วล่ะ แล้วมื้อนี้ล่ะ ได้ไปให้แต่น้องรัดเนาะเพราะว่าน้องรัดอัน ได้ไปส่วนมากได้ไป <laughs> แต่ของน้องรัดเพราะว่าของน้องรัดเด้งมาก่อนแต่ว่าของพี่วันก็สินำไปของพี่ยดาเมื่อวานก็ไปอยู่ ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่อ้อยนำ <coughs> วันนี้เสร็จบ่แม่แม่นมื้อนี้เสร็จก็น่าจะค่ำมาลูกเพราะว่า ตอนบ่ายน่าจะเสร็จแล้วก็ไปเก็บอุปกรณ์มาล้างกว่าจะเก็บอุปกรณ์1 ทุ่มสิแล้วบ่มื้อนี้เมื่อยอีก มื้อแลงอาจสิบ่ได้ขึ้นอีก เพราะว่าเมื่อยมื้ออื่นแม่ก็ต้องพาน้องไปหาหมออีก งานแม่เยอะๆจอดๆขอบคุณค่ะพี่วัน ขอบคุณนะคะ บ่เป็นหยังเด้อจ้ะไผมีธุระก็ไปทำได้เลยเด้ออุ๊ยตอนนี้แม่ได้15 นาทีแล้ว พี่วัน ตอนนี้ได้15 นาทีแล้วพี่ ขอบคุณพี่มิตรจ้าพี่มิตรยกมือบ๊ายบายได้เลยก็ได้จ้าเพราะว่าตอนนี้ได้ครบแล้วแม่ได้15 นาทีแล้วเอาแค่นี้เนาะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะขอบคุณพี่มิตรขอบคุณพี่วานขอบคุณพี่อ้อยขอบคุณลูกฟ้า ขอบคุณพี่อดุลเด้อ เมื่อกี้เพิ่นชื่อหยังนะ พี่อดุลเพิ่นชื่อช่องว่าจั่งใด อ๋อ วาสนาคนเหนือ วาสนาคนเหนือลิขิตฟ้า ชื่อเจ้าคือยาวแท้อ้าย ขอบคุณพี่สุดนะคะ มาตั้งแต่แรกเลย ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เลิฟๆ ทุกคนจ้า อ้าว ว่าซั่น <laughs> มาทันค่ะพี่วัน เพราะว่าจะไม่ขึ้นนาน ขึ้นสัก 15 นาทีพอ เอาพอหอมปากหอมคอ พอได้ทักทาย พี่สุด สวัสดีครับ พ่อใหญ่ข่อยสิลงแล้วเด้ บ๊ายบายเด้อ เดี๋ยวกินข้าวแล้วตอนบ่ายๆ ข่อยสิไปเก็บสายยาง ขอบคุณทุกคนทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ เดี๋ยว หันมาทางนี้ก่อน โอ๊ย บ่ต้องเบิ่งก็ได้ดอกเนาะ <laughs> สวัสดีค่ะคุณบุญเกิด เอาแค่นี้ล่ะกะซั่น <laughs> บ๊ายบายจ้า อุ๊ย มือไปบังกล้อง